ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำมาม่ากันนะครับเอาวิธีทำนะครับ เราต้องมีถ้วยหนึ่งจานนะครับ เอาลืมเตรียมถ้วยเดี๋ยวผมไปหาถ้วยก่อนนะ โป่งโอเค พอมีถ้วยนะครับ เราต้องมีน้ำนะเอาแก้วมาจากไหนเนี่ยงั้นเราก็ต้องไปเติมน้ำก่อนนะโอเค ผมไปเติมน้ำมาแล้ว ผมไปเติมน้ำมาแล้วครับ เราก็ต้องเอาน้ำเทลงไปในหม้อต้มน้ำ โอเค ผมเติมน้ำเสร็จแล้ว และเราก็รอน้ำเดือดสิบวันผ่านไป โอเคน้ำเดือดแล้วนะ และทุกคนก็ตักน้ำขึ้นมาแล้วก็เทใส่เลยแล้วก็ใช้หม้อปิดนะครับ บ้านใครมีหม้อแบบนี้ให้ปิด อุ้ยลืมต้องใส่ แล้วก็ใช้หม้อปิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว แก้วหายไปไหน ช่างมันก่อนเรามา กลับมาได้แล้วนะ